2,000 บาท
ร่วมกันนะครับกับเลื่อนเข้ามาครับจากวันที่30ก็เป็นวันที่22นั่นก็คือมื้อนี้นะครับเพราะฉะนั้น ครับ นะ
ไอ้จักพันอ่ะเขามาต่อย
พอไหมครับ
2,000 2,000
พอไปพอแล้ว
สุดยอดว่าในอำเภอน้ำพองมีบ่
คณะ กรรมการและก็พี่น้องบ้านเฮานะครับ เพิ่นก็ได้รับเกียรติจากนักข่าวนะครับ บ่เป็นผู้ใดกับพรรคพวกเพิ่นฝูงกันนี่แหละ เพิ่นก็ได้มา เฮ็ดข่าว หลังจากเพิ่นเฮ็ดข่าวแล้วนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ทางคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วกับ นายนครนะครับบัตรที่1นะครับหรือตัวแทนครับเชิญครับ นายธัญญามูลอามาตย์บัตรที่1/1
เอาเส้นรถ
เตรียมตัวไว้นะครับคุณแม่พุทธชัยสิทธิ์นะครับเตรียมตัวไว้ ครับหลังจาก นางสมเพียรโสดาดงแล้วนะครับ มาไปครับนางสมเพียรนะครับ
คนนั้นเส้นผู้ใดรับเงินคนนั้นเส้นมันจะตรวจสอบงานง่าย คนไหนรับเงิน เส้นคนนั้นเส้น
ครับผู้ใดมารับเงินก็ให้ลงลายมือซื้อผู้นั้นนะครับ เพราะแม้ว่าเขียนซื้อ ผู้อื่นนะครับซึ่งมันบ่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ หลังจากแม่นุกไก่แล้วนะครับต่อมานะครับนางเดือนล่าตำแย่แม่ยายเดือนนะครับ เชิญครับยายเดือนล่าตำแย่มาเลขที่ 6นะครับ
ให้เจ้าเส้นมัน ดูเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆดูดีๆเรา ซื้อเจ้าของเส้นซื้อเจ้าของ
ครับเตรียมตัวไว้ครับหลังจากแม่เดือนล่าตำแย่แล้วนะครับก็คือ นายธนากร วงศรีหรือตัวหลังจาก นายธนากรวงศรีแล้วนะครับครับ ต่อมาครับเตรียมตัวไว้นะครับเบิ่งเวลา ผู้ที่มารับก่อนยังบ่ทันเสร็จสิ้นก็ต้องรอเวลานะครับการเพิ่นนะครับ
ธนากร
ธนากรวงศรีบ้านเลขที่7
หลังจากนายอาคมสิมลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็คือ พอเลียนลาตำแย่นะครับบ้านเลขที่9นะครับหรือตัวแทนนะครับพอเลียนลาตำแย่นะครับ
โอ้ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับหลังจาก พอเรียกนี่สื่ออยู่นะครับต่อไปนะครับก็คือ นางละออง คำพแยกหรือตัวแทนครับ ได้ จัดรายละเอียดไปนะครับ
ผู้สูงอายุ ที่บอกในเพื่อน ก็ยังให้ความสนใจ นะครับเขียนใน
ครับ
อีเพ่นจะบังโอเคโอเค
นางละอองลาดตำแย่นะคำพแย่นะครับประเด็นที่11นะครับหรือตัวแทนเชิญครับ
เงินยกเงินเงิน บาท เดี๋ยวนะพ่อโอเคครับ
ครับพี่น้องบ้านเฮาที่มารับเงินปันผลในมือนี้นะครับอย่าลืมเตรียมบัตรประชาชน
ครับ อะไรที่ผู้ใหญ่บ้าน
ที่คุณแม่สำรองอึงศิริงามแล้วนะครับต่อไปก็คือคุณแม่ท้องอวนบุญสงฆ์นะครับเรื่องของเฮานี่
ผู้ใหญ่บ้านได้เงิน ตอน พ่ออายุจักปีแล้วครับ
เป็นเงิน ที่ได้จากการเก็บ คำเขียนโยดีบ้านเลขที่65ไว้วางใจผู้ใดกับให้ตัวแทนนะครับ
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เป็นมื้อ ปันผลนะครับตลาดชุมชนบ้านจำเริญของเฮานะครับก็ถือว่าการดำเนินการนะครับในปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับที่เป็นแรงขับเคลื่อนนะครับให้ตลาดนะครับชุมชนนะครับบ้านจำเริญของเฮานะครับให้ทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับในปีนี้นะครับในปีต่อไปนะครับเฮาก็จะมีการ บริหารจัดการงานของตลาดชุมชนของเฮานะครับให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อผลประโยชน์นะครับของคุณพ่อคุณแม่เฮาเพื่อผลประโยชน์อยากว่าเป็นตัวแทนของมันจะเลื่อนของเฮานะครับก็ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
เอามาเลยอ่ะ
ชาวบ้านนะคะดูเขาจะเอาอะไร นะคะก็จะมีตลาด ก็ จาก ก็ก่อนนะ
มาซื้ออะไรครับ ต่อ ตารางเมตรละ10 บาทต่อ เนื้อหมูนี่คือ มีคอกหมูเองสิครับ แถวบ้านเขานี่เนาะ กิโลนึง วันละตัวเลยตัวนึงก็ประมาณหน่อย กี่กิโลประมาณ ประมาณ100 โล หลายเจ้าอยู่เนี่ยเนื้อหมูเนี่ย กิโลเท่าไหร่ครับ เนี่ย
เขาเหรอย่างแบบนี้
เขาเอิ้นเนื้ออย่างนี้
เดี๋ยวจองไว้ก่อนวันนี้ยังไม่เอา มีหลายอย่างน่ากินในตลาดบ้านจำเริญ
ครับ อันนี้ก็บัว เม็ดบัว ครับมอบไปนะมอบเพื่อนแน่
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องนะครับไม่ต้องไปมอบผมไว้ขายเลย
ซื้อให้ขายให้ขาย
บ้านอะไรครับ
บ้านยัง
เนี่ยบ้านนี่ครับ
บ้านไซมู
โอ้ยไซมู เอาไปลวก
มันยากง่าย โอ้มันนี้ก็รับงานเลยเนี่ย
มันถึงแล้วครับแต่ว่าเขา
มาอีกแล้ว
ว้าวมาจากไหนครับ
เขาไม่ส่งเลยจ้ะ
โอ้
ไปแหงไปแหง
คน
ให้เจ้าไปโลกมันเลยแม่บอกว่า เจ้ามาส่ง หายากเด้
อันนี้ครับ
จะได้บอกแกไงว่าอยู่ที่นี่มีถ้าอยาก
อันนี้เลยครับอันนี้คือไข่
มาไข่ขำมาไข่ขำ
ไข่ห
เพิ่งมาค่ะ สินค้าตัวนี้เพิ่งมา
เพิ่งมาไม่ได้มีทุกวัน
ไม่
โอ้
ลาบข้าวประมาณร้อยกว่าไป
แกงเลย
แกงส้มปลาค่ะต้องไป
มาลุมมาลุม
ไม่ใช่มะรุม
มาลุม
ผักอีฮม
ไปโฮม
เห็นว่าเป็นลาบอีสานแกเด้
เฮ้ย
อันนี้หนังวัวหนังควายค่ะ
ใครจะไปเผาให้ใครจะไปเผา
แต่ว่ามันยังไม่เผาเนี่ย ลำบากกว่า
อันนี้สุกแล้วนะยายไปเผา
นี่ครับยังพวกมัน ขายได้ประมาณกิโลเนี่ย
ภาพมันเป็นย่างไปหาว่าดา
บ้านโคกท่าครับแยกเกี้ยงนะครับ
โคกท่าอ๋อไปรับไปอีกทีเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีวิ่งแถวที่ ลำเปาเลย
ไกล
ประมูลไปเลยนะจะไปจัดการเองไปติดอะไรประมาณนี้ซึ่งกำไรส่วนมันจะตกอยู่กับผู้ประมูลผู้ประมูลเป็นคนมีตังค์ไงชาวบ้านก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็นั่งดู
รับเงินแล้วก็
ขอเรียนให้ทราบนะครับผมพันตำรวจโทสมใจรักศิลป์นะครับประธานคณะกรรมการตลาดกลางชุมชนบ้านจำเริญ วันนี้ก็เป็นวันที่ จ่ายปันผลตอบแทนคืนสมาชิกนะครับคนอื่นก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน นะครับอดีตผู้นำ นะครับหลายท่านแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ดำเนินงานในส่วนของตลาดกลางชุมชนบ้านจำเริญเราซึ่งถือว่าเป็นตลาด หรือเป็น ที่จำหน่ายสินค้าหลักนะครับในเขตตำบลบ้านขามและก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตามที่ เห็นก็คือเป็นการจ่าย นะครับเงินปันผล นะครับตอบแทนให้สมาชิกนะครับซึ่ง เกิดจากรายได้นะครับในการบริหารการจัดการในตลาดนะครับในรอบปีพ.ศ. 2566 นะครับก็มีสมาชิกครัวเรือนทั้งสิ้นนะครับประมาณ217ครัวเรือน นะครับก็จ่ายเงินปันผลตอบแทนไปตามมติของคณะกรรมการครัวเรือนละ 2,000 บาทครับในการดำเนินการที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับเพราะว่าการดำเนินการ ในรอบวันนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของประธาน ตลาดนะครับก็มีการดูแลนะครับ การจัดการรายได้นะครับประจำวันแต่ละวัน นะครับ แล้วก็มีการจัดเก็บรายได้แล้วก็มีการนำรายได้เข้าฝาก นะครับเข้าฝากธนาคารทุก 15 วันเดือนหนึ่ง
ครับผมการประกอบการ
นะครับ 2รอบ
ที่ผ่านมานะครับ มีการสามารถเก็บค่าตลาด ค่าแผงเนี่ยทั้งหมดมีทั้งหมดกี่แผงก็เก็บได้ยังไงและบริหารกันยังไง
สำหรับเรื่องการบริหารในเรื่องของแผงนะครับแผงของเรา รายได้ของตลาดจะมีอยู่2ส่วน นะครับส่วนที่1ก็คือ ที่เรานำมาจัดสรรปันส่วนให้สมาชิกนะครับคืนให้สมาชิกในวันนี้ มันจะมีรายได้ของตลาดอยู่2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือส่วนของ การเก็บค่าบำรุงรายปีนะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมระเบียบของตลาดนะครับที่ทำไว้นะครับระเบียบตลาดกลางชุมชนเราทำไว้นะครับเป็นการเก็บ ค่าบำรุงตลาดรายปีนะครับตามแผงต่างซึ่งแผงทั้งหมดก็มีประมาณ160แผง นะครับถือว่าเป็นตลาด ชุมชนที่ ใหญ่พอสมควรนะครับในเขตนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นหนึ่งเดียว นะครับของอำเภอน้ำพองที่เกิดขึ้นนะครับที่มีอยู่นะครับโดยการบริหารงานของคณะกรรมการ นะครับชุมชนนะครับร่วมกันบริหาร นะครับส่วนรายได้ที่2ก้อนที่2ที่เกิดเป็นรายได้ของตลาดก็คือ รายได้ที่เกิดจากการจัดเก็บแผงรายวัน นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับจำนวน นะครับ ผู้ที่เข้ามาจำหน่ายสินค้าว่าแต่ละวันมามากมาน้อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เก็บไปตาม ธรรมเนียมนะครับล็อกที่เราจัดล็อกไว้แล้วนะครับตารางเมตรหรือโต๊ะนะครับเรากำหนดไว้แล้วเก็บตามนั้น
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตารางเมตรละ10 บาท นะครับอย่างเช่นโต๊ะหนึ่งมี2 เมตรนะครับก็20 บาทต่อวัน นะครับแล้วแต่ ผู้ประกอบการที่จะ
อันนี้คือ
ทำ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะครับตลาดชุมชนบ้านจำเริญนะซึ่งได้ทราบว่ามีการบริหารจัดการโดยหมู่บ้านเอง นะครับโดยตลาดแห่งนี้เนี่ยนะครับก็แปลกกว่าที่อื่นโดยปกติแล้วเนี่ยหน่วยงานราชการเช่นเทศบาลอบต.ก็จะเข้ามาดูแลนะแล้วก็มีการประมูลตลาดแต่ตลาดแห่งนี้นะครับเกิดจาก ชุมชนร่วมคิดร่วมทำนะใช้พื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านเนี่ยในการส่งเสริมที่จะให้ ชาวบ้านมีรายได้นะครับมีอาชีพและส่งเสริมเศรษฐกิจด้วยนั่นก็คือรูปแบบของคณะกรรมการบริหารนะครับสมาชิกในหมู่บ้านจำเริญ217 ครัวเรือนเนี่ยเป็นสมาชิกตลาดแห่งนี้นะครับแล้วก็มีรายได้มาจากการให้เช่าแผงนะแล้วก็เช่าแผงนี่ก็เช่าในราคาถูกนะครับตารางเมตรละ10 บาทเฉลี่ยแล้วเนี่ยแผงหนึ่งก็เสียประมาณ 20-30 บาทต่อวันแค่นั้นเองนะครับก็ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาส ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้มีอาชีพส่วนราชการเองนะครับซึ่งผมคิดว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยนะถ้าเราได้มาร่วมนะครับปรึกษาหารือแล้วเนี่ยว่าทำยังไงที่จะให้ ตลาดแห่งนี้นะครับมีความทันสมัยมากขึ้นหรืออาจจะมี สินค้าหลากหลายมากขึ้นส่งเสริมให้มีการ ค้าขายนะ พูดง่ายว่าให้ค้าขายดีขึ้นอ่ะผมก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่การบริหารจัดการในแต่ละปีแล้วเนี่ยได้ทราบข้อมูลว่าสมาชิก 217 ครัวเรือนในบ้านจำเริญเนี่ยได้รับเงินปันผลต่อปีนะครับปีหนึ่งประมาณครัวเรือนละ 2,000 บาทซึ่งไม่น้อยเลยนะครับ ตลาดแห่งนี้มีรายได้จากการให้เช่าแผงขายของปีหนึ่งก็ประมาณ 7-8 แสนบาท 50% นะครับมติของชุมชนของหมู่บ้านเนี่ย เป็นเงินเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกทั้งหมดเลยนะครับอีก 50% ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนราชการเองนะครับจากนี้ไปผมอาจจะต้องประสานกับหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงเช่นเทศบาลหรืออบต.ที่ดูแลแห่งนี้นะครับในการที่จะมาช่วยส่งเสริมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องในการดูแลความสะอาดขยะเพื่อให้ตลาดเป็นตลาดสะอาดนะครับมีความทันสมัยซึ่งจะทำให้กับ ลูกค้าทั้งหลายหรือพี่น้องประชาชนได้มาจับจ่ายใช้สอยได้เกิดความมั่นใจสบายใจซึ่งจะทำให้ตลาดมีความ เจริญเติบโตนะครับมีผลประกอบการที่มากขึ้นนะอาจจะทำให้ชาวบ้านที่เป็นสมาชิกได้รับผลตอบแทนหรือการ แบ่ง เขาเรียกว่าแบ่งผลประโยชน์ให้กับหมู่บ้านเนี่ยมากขึ้นในอนาคตด้วยนะครับในอนาคตก็คงจะมีแนวทางเข้ามาดูแลให้มากขึ้นกว่านี้ครับ
ว่าเงินตลาดนี่ได้เงินตลาดแล้วดีใจบ่ครับเงินปันผลนี่
ดีใจ
ตลาดนี่เห็นตั้งแต่เริ่มสร้างมานี่พ่อเขามาซื้อของดูบ่
มา
ซื้อตลอด
มาตลอดทุกมื้อที่สุดแล้วนะว่าจะเรียก
มื้อนึงซื้อจักบาทละบาดนี้
โอ้
มื้อนึงซื้อหลายปานใดเป็นเงินจักบาท
โอ้ขนาดหน้าว่าได้เรื่องมือจึงมี
เออนั่นถูกต้อง
แล้วธรรมดาไปซื้อของอยู่ไสเขาก็บ่คืนเงินให้แม่นบ่
บ่เขาเอาเลยแล้ว
มันมีเป็นยังไงก็คืนเงินให้บัดนี้
เขาบ่คืนเงินนั้นให้เราแล้ว
บัดนี้ตลาดบ้านจำเริญคือมีการคืนเงิน
เงินปันผล
เงินปันผลติ
ว่าจะ
ตั้งแต่ ผู้ตลาดนี่พ่ออายุจักปีแล้วที่ใกล้กับตลาดตอนนี้ณปัจจุบันอายุจักปี
89 80กว่าเนาะ
89
โอ้
89
89ได้เงินปันผลตลาด โอ้ดีใจแห้งบ่ครับ
ดีใจหลายๆแล้ว
เงิน2,000นี่สิเอาไปใช้อีหยังครับ
คันลาบ่ได้บอกว่าได้นั่น
เย่
ไปทั่วไป
ใส่ใจในครอบครัว
โอ้ซื้อนมดิ
ซื้อนมซื้อ
ใส่ใจในครอบครัว
ซื้อใส่มากินกับแม่น
เย่ได้เอาไปให้กิ๊กบ่
บ่จิกบ่มี
บ่มีคิด
บ่มีจิกอยากได้อยากได้เล็กจิกอยู่บ่มี
โอ้ครับ อายุ89ปี
นี่นะเขาที่ออกข่าวมือแรงมือนี่
ครับ